โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
มาฮัลโหลสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้มาอยู่กับตัวฟรีของอาทิตย์นี้ ห้า ดาวตัวใหม่ของเกมก็คือฮาร์ปน้ำหรือพิณน้ำนั่นเองนะฮะ ที่คนไทยเราถนัดปากกันว่าพิณน้ำพิณน้ำนะฮะ เรามาดูกันนะว่าน้องมีดีแค่ไหนกัน ตัวฟรีห้าดาวแต่ตัวที่เราได้มา
Let the melody of the harp soothe you.
ก็ ก็เรียกว่าได้ใช้ใน พี วี อี เป็นหลัก ใน พี วี พี เห็นบ้าง ล่าสุดผมเจอพินแสงสองสามคนใช้อะแบบ โอ้ ไม่ธรรมดานะ เออ แต่ว่ามันก็ใช้กับทีมที่ค่อนข้างจำกัดนะนะ เดี๋ยวดูซิ ดูซิ skill น้องมาที่ skill แรกตีธรรมดา หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีอะไรเลย น้องเป็นสายพระ skill แรกก็คือ สามสิบ วิ mana ห้าเลยนะ mana ห้า เยอะมาก ลบ buff ลบ buff แค่หนึ่งอัน ใส่ enemy ทุกตัวใน area ต้องกว้างมากเลยนะ แล้วก็แปะดาบหักได้ แล้วก็ heal เลือด เอ้า heal ตัวเดียวเหรอ Recovery เอช พี เหรอ โอ้ heal ตัวที่เลือดต่ำที่สุด ตัวเดียว โอ้ ถ้า heal ทุกตัวผมว่า mana ห้าคุมแบบดูเหมาะสม แต่อันนี้เหมือนกับว่าหลักๆแล้วมันจะเป็นลบ buff แล้วแปะดาบหัก ลบ buff แล้วแปะดาบหัก มันลบแค่ buff เดียวดิ ใช้ mana ห้าเลยนะ ผมว่ามันควรต้องปรับเป็นลบ mana สอง เอ้ย ลบ buff สองป่ะ อันนี้ดูเหมือนแบบนี่ของ patch เก่าป่ะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อัพ patch มาเหรอ เออไหนดู skill สองก่อน Play Music เล่นดนตรีเพื่อที่จะลบโล่แตกให้กับเพื่อนทุกคนในทีม แล้วก็ Recovery Heal เลือดให้กับ เอ่อ เพื่อนในทีมที่เลือดน้อยที่สุดนะ ระหว่างที่เล่นดนตรีอยู่ จะ heal ให้เพื่อน เมื่อศัตรูทำการแปะ stun freeze knockdown stun แช่แข็งทำให้ล้มนะ ก็จะได้ heal All team member and enemy become อ่าอะ and enemy เราและศัตรู ทั้งเราและศัตรูนะ คือทั้งสนามอะไม่สามารถที่จะติด stun แช่แข็งหรือว่าล้มได้ เอ๋ Regardless of the music range while the music is playing in arena เดี๋ยวนะ เออ เฮ้ย คือถ้าเอาพินน้ำลงไปใน ห้า วี ห้า ก็คือเจนอตเป็นหมันเลยนะ ไม่ใช่แค่เจนอตนะ มังกรน้ำด้วย เฮ้ย ตัวป่วนวะ <laughs> ผมเห็น ผมเห็นอนาความแบบสภาพตัวป่วนของทีม คือถ้าเอาลงไป ถ้าผมหยิบลงไปแล้วผมเล่นลิงแสง เอาเจนอตออก เชี่ยเถื่อนเลยนะ เพราะว่าเจนอตมัน root มันเป็น เอ้ย ไม่ใช่เจนอต ลิงแสงมันเป็น root ล็อกขา ล็อกขามันไม่นับไง มันนับแค่ stun freeze knockdown แปลว่าลิงแสงกับนักดาบเวทมืดจะเฉิดฉาย เพราะว่าเพียงแค่คุณถือพินน้ำลงไป ใครๆก็หยิบมังกรน้ำกับเจนอสลง เพราะแสงมืดมันหายาก แล้วก็เจอ immune to stun กับ freeze ก็คือจะไม่จะไม่โดน combo รัวๆ แต่กลับว่าจะได้ heal งั้นเหรอ เราได้เลือดเด้งเรื่อยๆ เชี่ย เฮ้ยน่าสนใจว่ะ น่าสนใจมาก เพลงอยู่นานแค่ไหนดีกว่า ตอนนี้ที่อยากรู้คือเพลงอยู่นานแค่ไหน เอ ไปลองใน training ก่อน ต้องเอาเวกก่อนไหมวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวดูดิ อืม เอาเวก อ่า ไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไรนะ ไม่มีผลกับระยะเวลาของเพลง อยู่ล่างสุดแน่นอน ชู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่ะ แล้ว skill สองเหรอ นี่นะ เราจะรู้ได้ไงว่าเวลาหมดไม่หมดวะ โอ๊ย แป๊บเดียวเองอ่ะ เอ เออ หรือว่า คือ skill มันไม่ได้บอกอ่ะดิว่า อยู่นานแค่ไหน หรือการอัพมันมีผลวะ ไหนดูดิ อ่ะ อ่ะ ขึ้น ขึ้นดาวม่วงก่อนอ่ะ คือไม่ได้กะเล่นน้องก็เลยไม่อยากอัพ skill ด้วยดิ หรือว่าเล่นดีวะ โอ้ พินไฟมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ เอาเศษพินไฟมากินก็ได้งั้นอ่ะ ทำไมเศษพินไฟผมเยอะงี้วะ คือบอกตรงๆว่าพินตัวอื่นผมยังเฉยๆนะ ถ้าเกิดไอตัวนี้มันบอกว่า immune to stun ถ้าโดน stun เราได้ heal นี่คือ มันน่าสนใจมากเลย คือเฮียบ้าไปแล้ว เอาลมมาด้วย กินหมดอะ เก็บ เก็บน้ำไว้เผื่อเล่น ถ้าเล่นจริงมันจะได้ใช้ หกวิผ่านไป เก้าวิยังอยู่ นานขึ้นจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนานมาก นานมาก ใช้มานาสามแล้วมันอยู่เก้าวิคือแปลว่า ก็สามารถทำได้ตลอดนะ อ่ะ ลองดู อยาก อยาก อยากรู้ว่า cooldown มัน ได้ขนาดไหน แต่จริงๆใช้แค่ตอนเปิดอะ เปิดไฟอะ แล้วเราก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะ เออ ไปนั่งทำ damage แล้วคือน้อง heal ได้ไง อ่ะ ถ้าเกิดผมใช้อาวุธไฟอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่า หรือว่าไม่ต้องติดปีกวะ ก็ไม่ต้องติดปีกแล้วปะ อ่ะ แล้วคือระหว่างนี้ถ้าเกิดโดนสตง stun ก็จะเป็น heal ทั้งหมด แล้วดู cooldown พอใส่อาวุธไฟคีน่าแล้วมันก็คือเร็วขึ้น ยี่สิบสี่ชั่วโมง เฮ้ย เชี่ยแล้ว อันนี้เชี่ยแล้ว ไม่ ไม่ต้องใส่ตัวเร่ง skill เพิ่ม แค่นี้อยู่ อ๋อ แต่เราก็จะ stun เขาไม่ได้ ต้อง ต้องไม่ใช้เจนอส ฟีนิกซ์ลมไง น้อง น้อง น้องไม่มี buff อะไรใช่ไหม มีแค่ debuff เนาะ ไม่มี buff แล้วน้องลบ buff ได้ด้วยนี่หว่า บ้าไปแล้ว โอ้ยนี่บ้าไปแล้ว จะจินไฟหรือแก้วไฟก็ได้นะที่จริงแล้วอะแต่ผมว่าถ้าผมเล่นก็คงไปทรงนี้ ก็คงวิ่งเข้าไป เฮ้ย รอบแรกอาจจะกดใช้เองว่ะ เออ อย่างงี้ปะ นี่ นี่เห็นป่ะ เราก็ได้ต่อเลย โอ้ จะไม่ติ ถ้าไม่โดนล็อกขา เราจะไม่มีวันถูก สตัน แต่ยังถูกใบได้นะ ถ้าถูกใบอ่ะ จริงๆก็ หรือว่าเอาไปแต่ลิงแสงวะ จริงๆลิงแสงก็ damage เถื่อนพอแล้วนะ เน้นเน้นเน้นยืน อย่างงี้ กันรูทกันใบ กัน stun กัน freeze กันชิด ดียิ่งกว่า ดียิ่งกว่ามีปีกอีก <laughs> เฮ้ย พูดเป็นเล่นน่ะ พูดเป็นเล่นน่ะ เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ เฮ้ย แล้วเราก็เปลี่ยน แล้วเราก็เปลี่ยนวิธีเล่นไหม เราก็เปลี่ยนไปเล่นพิน พิน พินน้ำอย่างงี้ป่ะ แบบว่าสมมติว่า อ่ะ พินหายนะ เราอยู่ใน ห้า วี ห้า ใช่ไหม แล้วเราก็ เอ้ย บุก ไปกันเลย บุกอย่างนี้เลย เขา stun ไม่ได้ไง เราโดน damage อย่างเดียว เราก็ อาวุธไฟอ่ะ ถ้าเกิดเราใกล้ตายแล้วเรากดใช้ skill สาม มันจะเป็นใส่โล่อมตะให้ แล้วเราก็ใส่ไปรัวๆดิ กลับไปลิงไป ล็อกขาทำ damage เพิ่มอย่างนี้ ไหม เพราะหลังจากนี้ หลังจากนี้ พินจะอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พินจะอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นไหม เห็นไหมว่าพินอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้ว้าว เฮ้ย ผมซื้อว่ะ เฮ้ย ผมซื้อจริง เฮ้ย ได้ดิ ผมคิดอะไรผิดเปล่าวะ ผมว่าผมไม่ ผมคิดไม่ผิดนะ เออ เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หาไม่เจอ ธาตุน้ำห้าดาว ไป นี่ นี่ผมว่าผมคิดไม่ผิด แต่เดี๋ยวยังไม่ทำทิศนี้นะ เรนโบว์ไม่พอว่ะ ต้องค่อยๆ farm นะ ไม่อยากโถมทีเดียว แต่ถ้าเกิดจะเล่นอย่างเงี้ยก็ต้องอัพขึ้นมาเดี๋ยว
Not enough materials.
ใส่พรก็เกินไปแต่จริงๆ เดี๋ยวใส่แค่ถึก ต้องหลบหลีกได้ปะ ไม่ได้ แปะเหรอ แม่นยำเอฟเฟกต์ เอามาเพื่อ อ่า เอามาเพื่อแปะดาบหัก กับ ลบ buff อืม เชี่ย ulti ลบ debuff ทุกๆสองวิ จากอันเดิมที่แปะโล่แตก เอ้ย ลบ ลบโล่แตกเป็นลบ debuff ไปเลย แล้ว heal เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ถ้าโดน stun heal ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เอาจริงๆไม่โดนแค่ไม่ต้อง ulti นะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เดือดแล้วนะ คิดลองคิดว่าเจนอตมันต่อยดิ stun รัวๆ อ๋อ แต่เราก็โดน damage อยู่นะ เราโดน damage แต่ว่าเราแค่ป้องกัน stun freeze knockdown แค่นี้ก็ work แล้วป่ะ เออ ส่วน stat ก็ต้องไปบิวแค่เลือดกับ def ไหม พอเลย ไม่ต้องคีไม่ต้องอะไรเลย เลือด เลือดแสน เลือดแสน def หกพัน เลือดแสนสอง def หกพัน อะไรก็ว่าไป เออ ไม่น่ายาก เดือดเดือดว่ะ นะ ใคร ใครกดได้แล้วก็ อ่า ผมไม่อยากเชียร์เพราะกลัวแป๊ก เอาเป็นว่าผมทำ ส่วนคนผู้ชมนะฮะ จะทำหรือไม่ทำก็ใช้จักรยานในการตัดสินใจเอา นะฮะ <laughs> ถ้าผิดขึ้นมาผมรับผิดชอบไม่ไหว โอเคป่ะ เออ แต่เดี๋ยวผมคงทำไป test ถ้า test แล้วมัน work จริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาใหม่แน่ มีคลิปต่อภาคสองของน้องแน่นอน โอเคป่ะ โอเคนะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครยังไม่ subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ จะครบพัน sub แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ มีห้อง openchat นะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ